อ่ามาดูเกมสุ่มวัดดวงนะครับ อ่ะคนแรกมาเลย ก็ให้เขามากดปุ๊บ อ่าคนแรกได้วันอังคาร คนที่สองได้วันอาทิตย์ โอเค คนที่หกล่ะ enter ไปคนหกได้วันจันทร์ แล้วมันก็ต้องขึ้นคำว่าจบเกมแล้ว เย่ สวัสดีครับ ผม Top@VONGUZA ครับวันนี้ก็จะพามาเขียนโค้ด Python นะครับ ในการ สร้างเกมอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแบบง่ายๆนะครับ basic พื้นฐานนะครับ เป็นเกมสุ่มดวงนะครับ สุ่มวัดดวง โดยกด enter แล้วมันก็จะสุ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะทำยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมีโปรแกรม Python นะครับ ซึ่ง โปรแกรมวันนี้ผมจะใช้เป็น PyCharm นะครับ ก็จะเป็น โปรแกรมที่เขาทำในเรื่องของ Open Source ด้วยนะครับ เราสามารถไปโหลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ PyCharm สำหรับ professional นะครับ เราต้องมาดูที่ตัวที่เป็น PyCharm ของ Community Edition ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีบอกเลยเห็นไหมฟรีนะครับ Build on Open Source นะครับ ก็ กดดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดโปรแกรมเลยนะครับ ตรงนี้ เปิดเข้ามานะครับ ครับหน้าตาโปรแกรมประมาณนี้นะครับ ผมสร้างโปรเจกต์ไว้แล้ว เดี๋ยวทุกคนก็เริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ไปพร้อมกันก็ได้นะครับ โอเค new project เข้ามานะครับ แล้วก็เลือก location เลือกโฟลเดอร์ที่เรา จะให้ไฟล์โปรเจกต์มันอยู่นะครับ อ่า ก็พิมพ์เลยนะครับว่าอยากให้ชื่อโปรเจกต์อะไรนะครับ อันนี้ผมตั้งว่า Python Project นะ ตาม ตัวเลย อ่าเราสักครู่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นการสอนใช้นะครับ ผมก็จะไม่ ดูนะครับ คลิกเต็มจอหน่อย ขยายนะครับ ซูม วิธีการซูมกด Control นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์สำหรับบางคนที่ยังซูมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตรงไฟล์ นะครับ แล้วก็มาที่ Settings ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ รูปขยายนะครับ search เข้าไปเลยคำว่า zoom นะครับ แล้วเราต้องมาที่นี่ครับ general นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรง mouse control ตรงนี้ก็คือ change font นะครับ font size นะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น control บวกเมาส์นะครับบวก เขาเรียกว่าลูกกลิ้งตรงกลางเมาส์ครับ โอเค แล้วก็กดโอเคไป เราก็จะสามารถกด control แล้วก็กดเลื่อนเมาส์ได้ละตรงเนี้ย ก็ง่ายดีนะครับ เวลาเวลาซูมนะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง โอเค เมื่อได้โปรเจกต์แบบนี้มาแล้วนะครับ มันจะเป็น main dot py นะครับ ซึ่ง นามสกุล Python นะครับ จะเป็น dot py นะ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อ ไฟล์ตรงนี้กันดีกว่านะครับ เพราะเราจะสร้างเกมวัดดวงนะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ได้มาตรง refactor นะครับ ตรงนี้แล้วก็ rename ไปเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Python เกมก็ได้ นะเพื่อเรา แล้วก็กดคำว่า refactor เข้าไป โอเค refactor ไปแล้วนะ โอเค ตรงนี้ชื่อได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็ ตรง run ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตามชื่อไฟล์เรานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโค้ดพื้นฐานที่เขาให้มานะครับ ไว้ run ดูนะครับ ซึ่งผมจะกด ลบออกเลยครับ Ctrl A แล้วก็ลบเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทำเกมสุ่มวัดดวงนะครับ อย่างที่แบบสุ่มต่างๆนะครับ สุ่มไปโน่นไปนี่หรือว่าสุ่มกิจกรรมแบบไว้ เล่นกันกับเพื่อนหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ไปดูไอเดียกันเลยนะว่าผมจะใช้อะไร ซึ่งมันมีหลายวิธีนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้วิธีในการ random นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ก่อนนะครับ วิธีการคอมเมนต์ก็คือ ใช้รูปนะครับสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ sharp นะครับ ผมจะพิมพ์ไปเลยนะครับ เกม สุ่มนะครับ วัดดวง โอเค โอเคนะครับ ก็อันนี้คอมเมนต์แล้วแต่นะครับ ไม่ไม่มีผลต่อโค้ดนะ โอเค มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกผมได้ไอเดียจากผมจะใช้ตัวที่เป็น random นะ ผมก็จะ import เข้ามาเลยนะครับ เป็น import library นะครับ ผมจะ import ตัว random เข้ามานะครับ เป็นการสุ่มนะครับ เมื่อ import มาแล้วจะขึ้นสีเทาเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้งานนะครับ บรรทัดต่อมา ผมอยากให้หน้าตามันขึ้น คำว่าเกมสุ่มวัดดวงนะครับ ผมก็จะ พิมพ์เลยนะครับคำสั่งในการแสดงผลของ Python ก็คือ print นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้ผมจะไม่ได้พูดถึง พื้นฐานมากนะครับ ก็คือสำหรับคนที่พอเข้าใจแล้ว แต่ว่าถ้า เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสทำคลิปแนะนำนะครับ ในการสอน Python เบื้องต้นเนาะ แบบ basic basic เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับ มาให้ไอเดียกัน ทำเล่นๆนะครับ ใช้แต่ใช้งานได้จริงนะ โอเค มาแล้วนะครับ ผมใส่นี้ดีกว่า เราก็จะพิมพ์ว่าเกม นะครับ เกมสุ่ม นะครับ วัดดวงเคร กลับตัวนี้มาเลยดีกว่า มันจะได้เท่ากัน โอเค ผมได้มาละหน้าตา อยากรู้ว่ามันแสดงผลยังไง แล้วก็กด run เลยนะครับ หรือว่า Shift เอฟ สิบ ได้เลย run ดู โอเค เห็นไหมตรงนี้มันขึ้นมาแล้ว อันนี้คือหน้าตาเกมของผมนะที่ผมสร้างก็คือมันจะมาอยู่ในหน้าอย่างเงี้ยแหละ นะเพราะว่าผมยังไม่ได้สร้างเป็น จี ยู ไอ แต่ว่าอนาคตเดี๋ยวอาจจะ มาทำให้ดูเนาะ แต่ว่า จี ยู ไอ มันค่อนข้างซับซ้อน นะครับ โค้ดจะค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เราได้หน้าตาแบบคร่าวๆมาแล้ว เกมสุ่มวัดดวงเนาะ ต่อมา ผมจะให้เขานะครับทำการ พิมพ์วิธีการเล่นหน่อยนะ ใส่วิธีการเล่นเข้าไปในการปริ้นนะครับ ปริ้นเข้ามานะครับ ผมจะใช้อ่าบอกว่าวิธีการดีกว่า เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนนะครับ วิธีการใส่ชื่อก็ได้ครับ ใส่ชื่อรายการสุ่มเนาะ เพราะว่าเราอยากให้มันสุ่ม สุ่มอะไรอ่ะ สุ่มแล้วแต่เราจะพิมพ์เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ config ในในโค้ดนะ ว่าต้องสุ่มไปโน่นมานี่สถานที่ต่างๆ เราจะให้อ่า user หรือว่าคนใช้งานเนี่ยพิมพ์พิมพ์รายการสุ่มที่อยากให้สุ่มเลย อย่างเช่นเราอยากเอาเกมนี้ไปเล่นกับเพื่อนเราไม่รู้ว่าจะสุ่มอะไร แล้วก็เขียนสุ่มได้เลยตอนรันโค้ดนะ ไม่ใช่ว่าเรา config หัวข้อไว้แล้วนะครับ อันนั้นมันก็จะไม่ค่อยอ่า stable มากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อย adjust ไม่ได้เยอะนะครับ มันจะ fix ไปเลย ค่อนข้างลำบากนะครับ อ่ะ ผมจะสอนวิธีการเล่นนะ ผมก็จะใส่ตัวอย่างเข้าไปก่อนนะครับ ก็ผมจะบอกว่าอะไรดี ว่าอะไรดีนะ พิมพ์เอ่อพิมพ์ชื่อเนาะ รายการสุ่มแล้วกัน รายการสุ่ม ก็ไอเดียผมต่อมาผมผมจะเก็บเป็นแบบ list นะครับ หรือว่าเป็นแบบ array list นะครับ array ผมก็จะให้เขาพิมพ์ชื่อแล้วก็เว้นวรรคไปเพื่อที่จะเก็บเป็น list เป็นข้อๆไปนะครับ กดเว้นวรรคก็คือ space bar นั่นแหละ แล้วแล้วแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะไปประยุกต์ใช้ยังไง กดเว้นวรรคเพื่อเพิ่มรายการสุ่มฮะประมาณนี้เนาะ ต่อไปผมจะสร้างตัวแปรนะครับ มาเก็บไอเทมหรือว่าเก็บเป็นแบบรายการสุ่มนะครับ ตัวนี้แหละจะใช้เป็น list นะครับ array list ผมก็สร้างชื่อ แล้วแต่เพื่อนๆจะสร้างนะครับ ผมสร้าง type แล้วกัน แล้วก็ items items แล้วก็ครับ ใช้ list ก็คือใช้เครื่องหมายปีกกาใหญ่นะครับ ก็ผมจะใช้คำว่า item นะครับ for โทษทีครับ for item นะครับ in อันนี้ผมจะให้เขา input เข้ามานะครับ input เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ text เข้าไปให้เขาเข้าใจหน่อยนิดนึงนะครับ ว่าให้ใส่ชื่อ ว่าให้ใส่ชื่อนะครับ รายการสุ่มแล้วกัน รายการสุ่ม โอเคเนาะประมาณนี้ แล้วก็จะทำการ split ไปด้วย เพราะว่าถ้าไม่ split มันก็จะไม่เก็บเป็น list ให้เรานะครับนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเค เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ก็พัดต่อมาเลย ก็เดี๋ยวลอง เราลองนี้ดีกว่า เราลอง เราลองปริ้นออกมาดูว่ามันจะได้ไหมอ่ะ เราก็ทำการ print type อันนี้คือเพื่อเป็นการทดสอบนะครับ print type items ตรงนี้ อ่ะ ผมกด run เข้าไป อ่ะ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมาละชื่อรายการเราที่เราพิมพ์มานะครับ คำสั่ง print อ่ะ รายการสุ่มอ่ะ สมมติเราอยากสุ่มนะครับ ก็พิมพ์อะไรล่ะ test ก็ได้ อ่ะ test หนึ่ง อันนี้คือ เก็บมาแล้วชื่อรายการสุ่มชื่อที่หนึ่ง ถ้าเราอยากให้มีรายการสุ่มสามรายการแล้วก็พิมพ์ไป test สอง แล้วก็กดเป็นวรรค space bar เข้าไป test สาม แล้วกด enter ดูนะครับ อ่า เห็นไหม ตอนนี้มันก็เก็บข้อมูลให้เราแล้วมาไว้ในกลุ่มเดียวกันเป็น list นะครับ ตรงนี้เห็นไหมสาม เราพิมพ์ไปสามชื่อมันก็เก็บไว้สามชื่อ ก็คือเราจะเอาตรงชื่อตรงนี้แหละ เป็นรายการสุ่ม เพื่อที่จะเอาชื่อทั้งหมดนี้มา random นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ ต่อมา ก็อ๋อเราต้องใส่จำนวนผู้เล่นด้วยเนาะว่ามีกี่คนนะครับ ผมจะสร้างชื่อตัวแปรว่า players นะครับ players แล้วก็ผมจะรับ input เข้ามาเป็น int นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ int เข้าไปก่อนนะ ใส่ int แล้วก็ถึงจะตามด้วย input นะครับ แล้วก็พิมพ์บอกได้เลยว่าให้เขาใส่นะครับ ใส่จำนวนนะครับผู้เล่นเนาะเล่น โอเค ประมาณนี้ ต่อมาแล้วก็ผมจะให้มันปริ้นเลยนะครับปริ้นบอกว่า คนแรก ตอนนี้ก็คือมาสามารถแบบคนแรกเริ่มเล่นได้เลยนะครับ คนแรกผมก็จะบอกว่าคนแรกอะไรดี เริ่มอ่าเริ่มสุ่มแล้วกันเนาะ เริ่มสุ่มได้เลย ประมาณนี้ ปุ๊บ ใส่อย่างนี้ไป โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการสร้าง ลูปนะครับ เพื่อให้มันวนวนรับข้อมูลจำนวนผู้เล่นนะครับ สมมติมีผู้เล่นประมาณ ห้า คนนะครับ เราก็จะให้มันวนลูปไป ห้า ครั้งนะครับ ไม่ให้มันเกินจำนวนผู้เล่นนะ จะได้แบบสุ่มพอดีพอดีกันนะครับ แต่ว่ารายการสุ่มมีเท่าไหร่ก็ได้นะ อย่างเช่นมี สอง หรือ สาม รายการก็ได้ แต่ว่าจำนวนผู้เล่นมากกว่าก็ได้นะ มันก็จะวนไปเรื่อยๆ แรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ โอเค มาดูในการสร้างลูปนะครับ เราก็ใช้ ผมจะใช้ for แล้วกัน ถึงง่ายดี ผมให้ i นะครับ แปร i ผมให้ i in range นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ให้มันวนตามจำนวน player ซึ่งเรารับเข้ามาเป็น int อยู่ละตรงเนี้ยนะเรารับเข้ามาเป็น int อยู่ละโอเคเข้ามาเป็น int อยู่ละอ่าใส่เข้าไป colon แล้วก็ตามด้วยนะครับ อันนี้ผมจะให้เขา input นะครับเฉยๆ ก็การ input เฉยๆจะเป็นการกด enter นะครับ ถ้ากด enter แล้วมันก็จะเริ่มสุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะให้มันพิมพ์คำสั่งเลยดีกว่า ให้มันพิมพ์บอกว่าเอาภาษาอังกฤษแล้วกัน press or enter to continue โอเค ใส่จุดๆหนึ่งสองสามประมาณนี้นะครับอ่าเราได้แล้ว อย่างเงี้ย ต่อไปนะครับ ผมจะให้มันทำการสุ่มเลย ดังนั้นเราจะเอาอะไรมาสุ่มดี เราจะเอาตรงนี้ใช่ไหม type item ตรงนี้มาสุ่ม ดังนั้นต้องสร้างตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งมาเก็บไว้ก่อนนะ เพื่อเป็นตัวแปรเปล่าเพื่อให้เขาแบบสุ่มมาแล้วก็เอามาโชว์ค่าในแต่ละรอบได้นะครับ ที่ผมจะใช้ชื่อว่า type เฉยๆแล้วกัน แล้วผมจะให้ random ไปเลยนะครับ random อ่า ซึ่งตรงนี้เห็นไหม random เมื่อถูกเมื่อ random มันถูกเรียกใช้ import มันก็จะกลับมามีเข้มละเป็นตัวเข้มละนะครับ random dot ในที่นี้ผมจะใช้เป็น choice นะครับ เพราะว่ามันง่ายดีต่อการใช้พวก list นะครับ อย่างนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ แล้วผมก็จะใช้ random ของตรงนี้นะครับของ type items ตรงนี้ โอเค แล้วได้แล้วเมื่อเราได้เมื่อนะครับ ดูนะครับ เมื่อกด enter เข้ามาแล้วมัน random random เสร็จแล้วก็เอามาโชว์ได้เลย ผมก็จะให้มัน print print บอกว่า คน คนที่หนึ่งนะครับ คนที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยอ๋อต้องบอกว่าคนที่หนึ่งได้อ๋อได้ ได้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปหน่อย ได้ แล้วก็พิมพ์ท้ายมาเลยว่าเขาได้อะไรเนาะเดี๋ยวเรามาลองรันดูก่อนคร่าวๆว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเต็มจอนิดนึงดูนะครับ เกมสุ่มวัดดวงปุ๊บวิธีการใส่ชื่อมันบั๊กปุ๊บอ่ะผมจะลองใส่อ่าเป็นอ่าลองใส่ชื่อรายการสุ่มนะ อย่างเช่นเราอยากให้สุ่มอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมเอา test หนึ่งอ่า test สอง แล้วก็ผมเอา test สามเหมือนเดิมก็ได้อ่ะเพิ่มไป test สี่ กด enter มานะครับใส่จำนวนผู้เล่น สมมติผมมีสองคน ผมก็ใส่สองคนเข้ามาอ่าคนแรกเริ่มสุ่มได้ วิธีการสุ่มก็คือนี่ครับผมใช้คำสั่งให้มันกด enter ก็คือไปคนแรกก็ให้คนแรกออกมากด enter ปุ๊บ คนที่หนึ่งได้ test สอง คนที่สองล่ะ คนต่อไปล่ะ ได้ test สี่อ๋อ มันมีอีกนะครับ อีกตรงนึงตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นหนึ่ง จริงๆมันต้องเป็นคนที่สองเนาะ ถ้ากดคนที่สองเราก็มาดูโค้ดอีกนะครับ ไม่ยากครับตรงนี้ ตรงนี้เราก็ลบออกไปเลย ดังนั้นเราอยากให้มันเปลี่ยนเป็นคนที่หนึ่งที่สองเราก็บวกไปเรื่อยๆ ในการบวกเราต้องสร้างตัวแปรมาเปล่าๆก่อนเดี๋ยวผมสร้างตรงข้างนอกหลุมนะ ผมเก็บมาเป็น num ก็ได้ num num เฉยๆนะครับ เท่ากับภาษาคอมพิวเตอร์สำคัญมันเริ่มที่ศูนย์เราจะให้มันเป็นหนึ่งนะครับ num เป็นหนึ่งดังนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนละ ไม่ได้ละ ดังนั้นตรงนี้ผมจะให้มันเป็น num ชุบพอรันเสร็จใช่ไหม ผมจะให้ num เนี่ยมันเท่ากับ num บวกบวกหนึ่งอ่าก็เท่ากับว่าเมื่อรันต่อรอบไปแล้ว มันก็จะได้เป็นอีกตัวเลขหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นสอง สาม สี่ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก็ได้นะครับ test ไปแล้วก็ผม test นะครับ test หนึ่ง test สองครั้งสองครั้งพอเล่นสามคนแล้วกัน มาดูนะครับว่าจะเป็นสามตามไหม คนที่หนึ่งไปคนที่สองอ่าขึ้น คนที่สามขึ้น โอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือสามคนนะครับ อ่าต่อมามาดูต่อไป ก็เมื่อได้ตรงนี้แล้วอ่าก็จบเกมได้เลยนะครับ ในการจบเกมก็ง่ายๆนะครับ ใช้คำสั่งพิมพ์แล้วก็แล้วเราจะจะจะเรียกอ่าใช้ชื่ออะไร เดี๋ยวผมเอานี้ได้กันเว้ย ผมจะเอานี้แล้วกัน ผมจะเอาคำนี้ไป จะให้มันเท่ากันเฉยๆไม่มีอะไรครับ แล้วก็บอกว่า จบเกมแล้ว เย้แบบนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้เรามาลองกดรันดู โปรแกรมเราตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์ละ โอเค กดรันไป ผมขออนุญาตซูมไปนะครับ อ่า มาดูเกมสุ่มวัดดวงนะครับ วิธีการใส่ใช้ชื่อนะครับ โอเค สมมติผมจะสุ่มที่เป็นอ่าวันแล้วกัน อ่า สมมติวันจันทร์นะครับ วันจันทร์อ่าวันจันทร์นะครับ วันอังคาร โอเค วันพุธนะครับ อ่า แล้วก็ข้ามมันเป็นวันอาทิตย์เลยแล้วกัน สมมติเราจะสุ่มดวงว่าใครจับได้นะครับ วันตามนี้ก็เท่ากับว่านะครับ มีอะไรดี ก็นั่นแหละครับ เป็นการสุ่มเนาะ เราก็จะใส่อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็กด enter มานะครับจำนวนผู้เล่น อ่ะ ผมจะให้เล่น มี อันนี้มีสี่ สี่วันเนาะ ก็สี่คนแล้วกัน จริงๆ อ่ะ เอาหกคนครับว่าเขาจะได้ยังไง เรามาดูกันนะครับ อ่ะ คนแรกมาเลย ก็ให้เขามากดปุ๊บ อ่ะ คนแรกได้วันอังคาร คนที่สองได้วันอาทิตย์ โอเค คนที่สามได้วันอังคาร ซ้ำกันนะ เห็นไหมมันแรนดอมนะครับ คนที่สี่ได้วันอาทิตย์ อ้าว คนที่ห้าได้วันพุธ โอเค คนที่หกล่ะ enter ไป คนหกได้วันจันทร์ แล้วมันก็ต้องขึ้นคำว่าจบเกมแล้ว เย่ประมาณนี้นะครับ เราจะใส่อะไรไปก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับในการทำเกมสุ่มวัดดวงจากโปรแกรม Python ง่ายๆ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำเล่นกันดูนะครับ ไม่ยากนะ ก็ค่อยๆพัฒนาไป เดี๋ยวผมจะทำคลิปอันนี้มาอีกนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อาจจะมีสอนเบื้องต้น Python มานิดนึง แต่ว่าหลังๆแล้ว แบบนี้ก็เป็นเกมแบบฝึกทักษะเราเนาะ ไม่ให้ลืม coding ที่เราเคยเรียนมาเนาะ ง่ายๆ โอเค เราเจอกัน let's go.